เอาละครับมาพบกับผม Team Mm Channel นะครับมาพบ วันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอด part ที่2นะครับ ตัด เราไม่ต้องไม่อยากรู้ว่าเราจะทำอะไรดีเนี่ย มีอะไร บ้างวะเนี่ย ตื้อตื้อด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 ื้อ เรียกว่าจะมาทำอะไรนะ ฉันทำมาแล้ว ไม่ได้ทำต่างหากเลย โอ้มหาสมุทรมหาสมุทรมหาสมุทร น่าจะมีปลาเนาะ ไปหาทำไปก่อนทำไปก่อน อะไรเก็บไว้บ้างอะ
มารับบอกพ่อเลย
หาอะไรไปบ้างเนี่ยอ๋อ
คลิปมันจะ
ทำเบ็ด ป่ะจะตกปลา ไปแล้วฟิก ฝนตกด้วยมันจะตกปลาได้ไหมเนี่ย